เอาทุกเพิ่นบ่ว่าดีมีเพิ่นจังว่าพี่น้องลุงป้าจังว่าหลานบัดนี้ เอาเกมแล้วครับ เอฟ ซี เอ้ย เอายินดีต้อนรับครับ เข้าสู่ สุขเสียก่อน สิบล้อดินด่วนเหมือนเก่าเช่นเคยครับเอาเบิ่งครับนี่ โอ้ยลูกลังครับแดงเคียงเครื่อง ว่านประจำเดือน เอารถแรง รถแรงเข้าเจมครับเจมเจม เอา เบิ่งครับโดมิเนเตอร์เฮา อ่าเมื่อนี้คุณครูเดฟครับเสาร์อาทิตย์ เอาล้อหน้าคางซ้ายครับนี่ พอดีเพียงกระทะครับ เอาเห็นนะครับกันส้นครับรองรอย นักรบ บาดแผลขึ้นหลายเทนอนักรบนี่เนาะ เอา มึงรอคางครัวครับนี่ ว้า ลมซ้ำนี่ ปกติมันที่มีอัน มีอันนี่เด้อ เอฟ ซี ลงมานี่เอิดลงมานี่นะเฮาถอดออกไว้จบเจีย เอา เอาเป็นการลำบากครับลำบากลำบาก เห็นงานหนาฝนแดด แดดบ่กี่มือครับ แดดสองมือสามมือ ว่าแม่นสิลงได้ <laughs> ลมคือเก่า <laughs> เอานี่ครับนี่คือหกล้อครับสิบล้อเพิ่น อ่าซ้ำนี่เพิ่น บ่ติดบ่คาเด้อครับนี่สิบล้อครับบ่มีปัญหาเด้อนี่ สำหรับหกล้อกะนี่แหละครับ ฝน ตกฝนลงกอกกอกแกกแกกครับ บ่มืนทั้งหน้ากับมืนทั้งหลังอยู่หั่นล่ะครับ เอาเฮากะถ่ารถ ถ่ารถสิบล้อครับสิบล้อไปแก้หินแก้หินไปลงอยู่ ลงแล้วเสียวรถเป่ามาดึงขึ้นครับรถหนักคือถือสิถอยลงบ่ได้ครับหม่องนี้ เอาเฮาเตรียมมัน พุ่นนะครับ โซ่ต่อสลิงพุ่นน่ะบักยาวเลย เพราะว่าเฮาสิบ่เอารถลงมาทางใต้ครับ เอาติดตั้งแต่เช้านะครับนี่ โอ้ในป่ายางก็ยุงหลาย เอฟ ซี เอ้ยบาดนี้ ทางอื่นเป็นคือกันบ่นอยุงจังไหนมากระเดียกระดอแท้ เอารถลมล้อหน้าครับ สีห้องฟ้าไทยกับห้องห้องดำกับบ่ได้ครับ เพราะว่า ทางหน้ามันลมครับ เอาห้องกระถาครับถา ถารถสิบล้อจักหน่อย เอานี่แหละครับ คำว่ามีงวดครับแห้งดินแห้งจมว่าซั่นเพิ่นว่า ถือว่าเป็นเรื่อง ปกติโอ้โหยุงปะโถเลียดแดงองตรง ห่วย มันกินผู้ใดมาล่ะดีเทพคือก้นแดงองตรงแถววะ โอ้ยยุงยุงยุง เอาแดดก็ฮ้อนฮ้อนครับ เอฟ ซี มื้อนี้ เป็นได้เนาะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ครับ มื้อแลงก็ฟ้าหัวลงบ่จักดอกห่ามันฮ้อนปานนี้ เอา เฮาก็ อยู่สวนยางเด้อครับลมอยู่สวนยางเพิ่น คันแม่น พื้นดินธรรมดาอาจสิบ่ลมครับอันนี้อยู่ในสวนยางเพิ่นมันก็เลย อยากเป็นลมๆแน่ครับ เอาเต็มโป้แล้วเด้อครับนี่ สี่สิบบาทแล้วเด้อ เอฟ ซี เอ้ยขี้ยางก็ได้ ยาง สิบล้อยางก็แพงขึ้นครับตาม ขี้ยางครับขี้ยางก็ขึ้น น้ำมันก็ขึ้น ยางก็ขึ้น เอาบ่ขึ้นแน่ตั้งแต่คนนี่แหละครับ <laughs> ขึ้นบ่ได้ <laughs> เอากำลังก็เริ่มถดถอยครับคนนี่ก็ได้ เออบวกกับเงินค้ำกำแก้วได้ครับ หายาก ใส่ง่าย โอ้ยเป็นคือกันบ่นอทางผุนนอ เอาจมสู่ฟัง เอฟ ซี มันติดคางวด มันเอาบ่ได้ติด <laughs> มันงวดรถหลาย หันได้ติดอยู่ เออ ติดกับซ้ำบ่ติดนะครับแต่ว่าหาท่านได้ใจ <laughs> อืมบ่ใจดามเดือนนี่มันสิเป็นปานหม้อไฟฟ้าอยู่บ่ <laughs> งานเฮาก็ เฮ็ดไปได้หลายเส้นแล้วครับ ส่งงานไปนำแหน่ อ่าแจ้งโรงงานไปพร้อมส่งงานไปนำ เส้นใด เป็นตาเฮ็ดได้ก็ แจ้งไปโรงงานครับไปเข้าปฏิบัติการ เอาเส้นใดเฮ็ดแล้วแล้วก็ ยื่นหนังสือส่งมอบงานให้เพิ่นไปตรวจครับ หลังจากแดดออกบานนี้กัน มันหลายงานแล้วครับเพิ่นก็ เลี้ยวหลายหม่องแล้ว เอาเพิ่นก็ สิดำเนินการให้ที่ครับตรวจรับ งานจ้างครับ <laughs> เอาทาครับทา เงินก็ซื้อน้ำมัน มือละหมื่นมือละหมื่นก็ลอยล้อลงไปละบาทนี้ เฮ็ดจั่งใดล่ะ หืม ห่วยคือนานมาแท้อดีเทพรถไหม เอา ถารถสิบล้อจักเบิดเด้อครับบาทนี้ สิขึ้นหรือบ่ขึ้นแต่ว่ารถไถมาดึงแล้วครับรถสี่สิบเจ็ดเฮามาดึงแล้ว อ่าไม่เป็นผลครับ <laughs> พี่แหลนๆบ่ติ่งเลยครับ เอาถาเบิ้งสิบล้อครับบาทนี้ ใจเย็นๆครับถาน้ำกันแป๊บหนึ่ง ฮะ ตาแหลมาพอดีครับบาทนี้ ว่าสิบ่รถหนักดึงลองเบิ่งกันนะ มาอีกมาอีกถึงบ่ เอามาอีกมาอีกเออ อีกอีกอีกพอพอเอากอมึงดูกอมึงดู นิดเดียววะท่านนิดเดียว เอาดึงออกกระจกหากระจกให้เพื่อนได้ไหมหัน เออเออเอามาบาดนี่เออ พอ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  เจ้ากดรีบล็อกเลยเด้อ เดี๋ยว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  เอาหนึ่ง ไป เอาขึ้นแล้วครับบาทนี้ จะแม่นบ่พร้อมกันคักไหล <laughs> โอ้ย บ่พร้อมกันกับบ่พร้อมคักบ่พร้อมแน่ เอาขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วบาทนี้ โอ้ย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  อีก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  เอาเทหินออกเบิดแล้วบ่ เทหินออกเราไปใส่รถเปียบไว้ เอา มาให้เบิ่งลองรอย ขึ้นแล้ว <laughs> เนาะ โอ้เลิกเลิกเลิกครับดินมันเป็นดินเลี้ยงครับดินเลี้ยง เอา เอาเบิดครับพุ่นนะโอ้ติดขางดำไรใช่ปะ อ่าโซโซกับเหล็กไปใส่รถปิกอัพสลิงเอาขึ้นใส่นี่เราไปเอาลงอยู่พุ่นเด้อรถลากเด้อ ยามนั้นมันจังงันบ่ได้หา พอที่ถามว่าสลอกสลิงอยู่ไส เอาเงินแสนจะได้ขาดบ้านเงินล้านจะได้ขาดกระเป๋าครับป่านนี้ขึ้นแล้วเป็นที่เรียบร้อยครับ เอาขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าด้วยครับที่เขามารับชมเขามากดติดตามครับ ขอบคุณขอบคุณเป็นอย่างสูง ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีครับป่านนี้ หาเงินกะลำลำรวยๆโอโยโอโยขึ้น ผสมพอได้ก็ให้มันได้หลายๆครับ เอาอยู่ดีมีแห้งสุขุสุคนเด้อครับผม